สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อนางสาวพนิพิชามณีทูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อบิวขณะนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะการเมืองการปกครอง เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ อาชีพที่ใฝ่ฝันนะคะก็คือเป็น นักแปลเว็บตูนค่ะ เพราะว่าดิฉันชอบอ่านการ์ตูนมากๆเลย โดยเฉพาะการ์ตูนของเอ่อฝั่งประเทศโคเรียนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็อาหารที่ดิฉันชอบกินก็จะเป็น สเต็กหมูจิ้มแจ่ว แล้วก็ลาบหมูน้ำตกค่ะ ส่วนเครื่องดื่มที่ชอบอืมมีเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างแรกก็คงจะเป็น ชานมไข่มุกค่ะ เพราะว่ากินทุกวัน มันไม่เชิงว่าเป็นเครื่องดื่มที่ชอบแต่น่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ กินได้ทุกวันมากกว่าค่ะ อย่างที่สองก็คือโกโก้ปั่นค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือประมาณว่าดิฉันเนี่ยชอบของหวานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คืออืมของหวานนั่นเองค่ะทุกคน ก็คือเป็นคนชอบกินนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ของหวานที่ดิฉันชอบทานนะคะ ก็จะเป็น เช่น คัพเค้กค่ะ ชีสเค้ก เค้กสตรอเบอรี่ หรือว่าเค้กช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นเค้กที่ฉันชอบกินมากๆ ต่อไปก็ น่าจะเป็น ความสามารถพิเศษค่ะ ความสามารถที่ <laughs> ความสามารถพิเศษของดิฉันนะคะ ก็ น่าจะเป็นร้องเพลงนี่แหละค่ะที่ทำได้ดีที่สุด การเรียนก็ ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พยายามฝืนให้มันแบบ โอเค <laughs> แต่ว่าการร้องเพลงเป็นสิ่งที่ดิฉัน สามารถทำได้ดีที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่ดิฉันชอบมากด้วยค่ะ ดังนั้นก็ ขอนำเสนอนะบทเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่ดิฉันแบบ ชอบมากๆ มาฟังกันเลยค่ะ รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมวิดีโอคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ